เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวการค้นพบขนาดที่น่าตกตะลึง และพลังงานอันมหาศาลของ TON หกหนึ่งแปด แล้ว แต่ผลกระทบที่แท้จริงของมันต่อกาลอวกาศนั้นเป็นสิ่งที่น่าครุ่นคิดที่สุด หลุมดำขนาดใหญ่เช่น TON หกหนึ่งแปด มีผลกระทบที่น่าสนใจต่อสิ่งที่เรียกว่า แรงไทดัล สำหรับหลุมดำขนาดเล็กเช่น หลุมดำที่เกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ แรงไทดัลที่ขอบฟ้าเหตุการณ์นั้น รุนแรงมากจนสามารถฉีกวัตถุที่ตกลงไปให้กลายเป็นเส้นสปาเกตตี้อะตอมต่ออะตอมได้ทันที ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า สปาเกตติฟิเคชัน แต่สำหรับหลุมดำมวลยิ่งยวดเกินขีดอย่าง TON หกหนึ่งแปด สถานการณ์กลับแตกต่างออกไป เนื่องจากรัศมีชวาร์ซชิลด์ของมันใหญ่มากถึง หนึ่งพันสามร้อย เอ ยู ความชันของแรงโน้มถ่วงที่ขอบฟ้าเหตุการณ์จึงค่อนข้างน้อย หมายความว่าอย่างไร ถ้าคุณโชคร้ายพอที่จะตกลงไปในหลุมดำมวลยิ่งยวดขนาดเล็ก คุณจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ก่อนที่จะข้ามขอบฟ้าเหตุการณ์ด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณตกลงไปใน TON หกหนึ่งแปด คุณอาจจะไม่รู้สึกถึงอะไรเลย ในขณะที่คุณข้ามขอบฟ้าเหตุการณ์ แรงไทดัลจะอ่อนมากจนคุณสามารถเดินทางผ่านจุดที่ไม่มีวันหวนกลับได้ โดยที่ร่างกายยังคงสภาพเดิม แน่นอนว่าหลังจากนั้นไม่นานคุณก็จะเข้าใกล้เอกภาวะ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางที่มีความหนาแน่นเป็นอนันต์ และนั่นคือจุดจบที่แท้จริง การเดินทางผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ของ TON หกหนึ่งแปด นั้นเป็นไปอย่างนุ่มนวลกว่าหลุมดำขนาดเล็กมาก นี่คือความย้อนแย้งที่น่าทึ่งของจักรวาล ยิ่งอสุรกายใหญ่เท่าไหร่ การเข้าสู่ขอบเขตของมันก็ยิ่งอ่อนโยนมากขึ้นเท่านั้น